กินข้าวเช้ากับคุณยายค่ะพี่น้องค่ะ ทอดมันปลา น้ำจิ้มไม่เผ็ด แบบเผ็ด นึ่งปลาจะแกะกุ้งแกะปลาให้คุณยาย มีกิ๊แจ่วมะเขือด้วยนะ อันนี้อย่างแซ่บ โอ้ย มาค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันจ้า
ก็ม่วง
เอาเจ้าของมากินข้าวนำกัน
กินแล้วกินแล้วโอ้โหจุ้งตัวบักใหญ่เล
มื้อแลงนี่มากินน้ำเขาเด้อนะ
มื้อแ
มากิน
ย
รงเขาย่างกันปลาหมึกมีกุ้งมีปูเจ้าของมากินน้ำ
น้ำเขาเด้อนะ ซื้อมาเป็นหอบๆนะ
อันนี้ที่นึ่งให้ยายกินก่อน ก่อนเขา แล้วมื้อแรงค่อยกินน้ำเขาไหม
ข้าวไงเหรอข้าวสวยเนี่ย
อุ้ยเช้าก็ยังไม่ได้กิน
<laughs> ข้าวรวมมิตร
แกะกุ้งให้คุณยายกินนะ
เบล
เขาจะรู้ใจเขา
คะพี่นะคะ
เบลนั่งลง
ตำเขาก็จะ
อันนี้เจียว
ทาง บ่ค่อยดีแท้ปลาร้าบ่ค่อยขั้นแท้
เอามาทางนี้ลูกมานั่งทางนี้มานั่งทางนี้
อยากกินแจ่วมะเขือก็เลยบ่ได้กินจากเทื่อ
มานั่งเนี่ย
มันคันก็
มานั่งนี่
อืม
กินไหมระวังระวังพาข้าวหันมานี้กินไหมลูกชิมไหมทอดมันปลา เอาไหมลูก
คนสวยมานั่งทางนี้ที่ลูกมันจะได้ถูกจอมั่งเออ
เจ้าของไม่ได้งานเต็มไหมเนี่ย
โอ้ยไปซอยพี่น้อยเก็บทัว
หลุดตั้ง
เบลเล่นไหมเนี่ย
หลายเมื่อก็มูโตก็ได้ว่าบ่สำบายแล้ว
แล้วตั้งแต่แล้วงานคุณเนี้ย
หมดลูกหมดลูก
ไม่บ่งวมมา
นอน
ยานลมบ่ตัวลมบ่มึงน่ะ
ล้มล้มยายน้อยดึงดึงแล้วมือล้ม
แม่บ่เห็นตนโตล้มได้ยินแต่เขาว่าล้ม
ล้ม
เอาไหมลูก
พาดึงพี่น้อยขึ้นยายนุ้ยข้างหนึ่งจงข้างหนึ่งดึงพี่น้อยขึ้นแล้วบัดนี้แกยางแกยางแล้วทีนี้แกดึงแขนจงไปน้ำจงก็เลยมืน
แม่ไปที่ว่าเขาลำลาหั่นกลับมาตีหน้าผัวอยู่ตีหัวผัวอยู่
นี่น้ำจิ้มบะเผ็ด
แม่ก็ไปก้มมึงหน้า
จิ้มกับยายทวดไหม
นี่ตีมือไว้ตีมือไว้
หนูเอาไหมลูก เอาไหม เอาค่ะ
ไปตีผัวเห็นยัง
นางอยู่โต๊ะนะที่ว่าเขาลำลาแล้ว
อุ้ยระวังลูกระวังนั่งดีๆนั่งดีๆ
มีไปติดใจกับอีร้อยนี่นะ
เออเออ
แต่ยอกกันหรือว่าจังใดกับบ่รู้ผัวก็บ่สนใจดอกล่ะ
ว่าหัวบ่สนใจเจ้าของ
ผู้ใดผู้ใด
มันบ่
ว่าไผบ่สนใจเมีย
อ๋อ
เขาก็นั่งเบิ่งอยู่เขาก็
เอาลูกอ่ะ
ก็ลากไป
ปล่อยให้เล่นเขาก็ปล่อยให้สนุกสนาน
ลากไปลากมาก็ให้เขาไปญาติเอาตีอันเมียโตนำบ่
ก็เลยพอแล้วงานพอเลิกงานแล้วกลับบ้านนะไพเอ้ยพาไปอาบน้ำเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอย่างเถอะเด้อเบิ่งสภาพนั้นคือสินอนบ่ไหวหรอกพอมื้อเช้าไปหาแกก็ว่าเออไผ่มันก็อาบนงอาบน้ำอะไรให้พี่เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรเออก็บอกก็ดีว่า
มันบ่แม่นแนว เบิดเลย
ผู้ใดว่าค่อยเมากันทางแล้วค่อยกินเหล้าค่อยบ่เมาอย่างนี้ไง
ก็รู้
อ่ะยักษ์กินแล้ว
ที่บอกว่าเจ้าของบ่เมาก็เป็นไปบ่ได้
มากินมายังเมาเนาะ
กินเหล้าไปแล้วกินน้ำเปล่า
อืมแต่ว่าเมามีสติกับเมาบ่มีสติ
เอาก็แม่เว้าอยู่นี่แหละมากินมายังเมา
ก็เมาเมาพอกินกินยิ่งได้มัน
ทำไมหน้าจ่อยอ่ะ
ก็เมาแต่ก็แค่มื้นบ่ถึงกับเมาจนเจ้าของหลุดเจ้าของหยัง
สวัสดีค่ะ Good morning หน้าทำไมเป็นแบบนี้
โอ้โห
เป็นไร
ฝรั่งไปพัทยาบัดทีนี้หน้ามันคือจอยลงเอาสู่
ทำไมหน้าเป็นแบบนี้ตื่นเช้ามา ไม่ Good morning กลับที่นอนก่อน ไปนอนตื่นใหม่ เป็นไร
คัน สีเปลี่ยนเลย
เข้มเล่นจริงๆลองชิมก่อนว่าอร่อย
โอ้เล่นจัง แม่ก็เบิ่งทุกภาพเนาะ
มันเหมือนพี่น้ำอยู่กินกับพี่น้ำ
บ่ออกจากน้ำส่งคนพี่น้องอ่ะ อันนี้นางเว้า ผัวตักได้แต่เดี๋ยวเห็นลอกมดแดง
ดำ <laughs> ค้ำเลย
ขนาดเขาส่งกับมันชื่อว่าเสียค่าเครื่องบินมามันจังคุ้มใช่
เอาข้าวไหมลูก อืมอุ้ยอุ้ยอืมอืม
อย่าลืมว่าบ้านห่างจระเข้มันติดนะ
เบลกินดีๆเบล ไม่กินไม่แข็งทำไมตรงนั้น
ก่อนมาขึ้นมาแกะน้ำมดแดงมานั่นจำเขามีปลาหมึกเต็มถังอะนะ
จริง
บ่ค่อยเท่าได้หรอกเดี๋ยวเพราะพื้นของทะเลอะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นโรคไง
อืม แม่นบ่
บ่ค่อยกินมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เฮา หมึกเฮาบ่ค่อยเอาแต่กุ้งนี่หั่นอยู่
ช่วง ช่วงขายของทะเลอยู่ก็มีแต่แฟน
ปลา
เจ้างั้นมักจังของทะเลอะแต่บ่อยากให้กินหลายเพราะว่ามันแสลง
อ้าวเขาบ่เผ็ดดีกว่าเนี่ยเนาะ
เออหวานบ่
อืม
อ่ะระวังเจ็ดงากเด้อ ค่อยๆนี่หวานหวานน้ำจิ้มเป็นไหนเผ็ดบ่
อย่างนี้มั่งคนอย่างนี้ละ เลยดูเลยสมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ดีอีตัวก็ลูกแม่คือเก่า
มื้อนี้วันแม่
แม่บ่ดีก็ลูกแม่ก็โตคือเก่า
มื้อนี้วันแม่เด้มื้อนี้วันแม่
เนาะก็วันแม่
ให้พรกันแต่จมกัน
บ่มีผู้ใดอีจมให้แล้ว
อื
เปิดแม่
ม
บางคนไม่ได้เห็นเด้อแม่ โอ้ยอยากได้แม่อยู่หนำจ้างบ้านเมืองกระสะอาด
เอาไหมเนี่ย
หนักกายจังคิดสวด
คิดตลอดคิดเสมอคิดตั้งแต่แม่อยู่มีอะหยังก็ส่งให้กิน
โตเนี่ยอยู่พอบ้านนี้แล้วโตรู้แล้วความทุกข์ความยากโตรู้กับพ่อกับแม่
บ่เคยตั้งแต่น้อยถึงอีดื้ออีเกปานใดก็บ่เคยที่ว่าอีทิ่มพ่อทิ่มแม่ มีแม่หยังอะหยังมีเงินแม่หยังเอาไป ถึงไปประเดี๋ยวประดาวได้เห็นหน้า
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ก็บ่ได้ว่าชีวิตวัยรุ่น ชีวิตการทำงานถึงมีผัวมีหยังยิ่งใดก็ต้องไป
คนเดินพ่อแม่ทางใดก็
ชิมไหมลูก
ปีที่แล้วนี่เอ
เจริญ
เนาะ
าพวงมาลัยไปกราบเท้า
อืม
เกิด
คุณแม่
พ่อแม่หรือว่าเกิดทีหลังแม่แม่โต
ก็ทีหลัง
แม่นบ่
อืม
อือหือ
ถ้าตกปีนี้แกก็69
อะไร
โอ้โห
อะไร
แม่ตั้งห้า
อะไร
ถ้าปีเก่าปีนี้วันที่10นี่มัน71แล้วเด้
เพราะว่าแกเสียปีกายนี้อายุแก 68
นี่หาก็ 70เนี่ย
จะเอาอะไรก็หยิบเลย
เออ
เอาอะไรลูก
60 กว่าปลาย
อืมแม่กุ้งแกะให้
เออ 68 แกเสีย68
เอาอะไรข้าวเหนียว อืม
เบลชอบกินข้าวเหนียวเปล่า
โตมาแค่นั้น
อืม อื
ก็มื้อนี้ก็มื้อนี้วันแม่อ้าววันแม่12สิงหาปีกาย
ม
เออ
นี้
ไป
กินเลย
เอามาลัยไปกราบตีนแม่
ชิมไหม
ก็อะไร
อยู่ห้อง ICU
อือหือ
คือ
ร้อนเหรอ
มะเขือน้ำพริก
มาคาดถึงตั้งแต่เช้าบ่คงอะไร ปีนี้ชื่อมกาให้บ่เอาหรือตังค์ยายบ้าง ตัวซื้อให้เป็นวัน
ไม่
อืม
เพราะว่ามันเอาหม้อการมันไปว่าก็คิดว่าแต่ลูกสาวลาดซื้อให้เนาะที่
โอ้
อืมอืม
เป็นครูมา
อืม
โอ้ยลูกสาวใหญ่ซื้อหม้อข้าวน้อยให้
สวัสดีค่ะโอ้โ
สวัสดีครับ
อ๋อบัดโถ
สวัสดีครับ
ห
อะไรจะลึก อะไรจะซื้อ
ฟัง
เดี๋ยวอัดเถอะ
ฟังคุ้มจังเนาะค่าเครื่องบินนะ
ล็อกเบิดเลย
เบลกินนี้ก่อน
<laughs> หมานเบิดเลยโอ้โห
ข้าว
อืม
ไม่ชอบไปแล้ว
Talea.
ชอบกิน
Dat is die leuke, ja, dat Talea.
ทะเลซูเปอร์เลิก
ก็แข็งแรง
พายเรือ
มันน่าจะกว่านะ5 ปีนะ
ตามตามเด็กน้อย
ก็น้อยๆเท่ากันนะกับบักป่านะได้กันยังไง ไก่น้อยกิน40เนี่ยเมาจน
Ook geneten.
อย่าผมมานี่วักแต่นะ
ไปเล่นกับลูก
ฝรั่งน้อยก็บ่แล่นำเขาตินะ พวกข้าวอ่ะ
โอ้เขียวลอกคอนะ
แม่นี่ยันเป็นผิวอย่างอื่นนะบ่ตักได้หลาย
ลาดหมามันดีเจ๊กเหรอ ฉันนึ่งน้อยๆเดียว ว่าให้กินน้ำแรง น้ำมันยาถึงสิ
พร้อมไปเถอะ
จ้าเดี๋ยวมื้อแรงค่อยเอา
เออไปหาอาบน้ำสระผมก่อน
เดี๋ยวมื้อแรงค่อยเอา
เดี๋ยวหมาไปขโมยหมูอยู่หน้ารถ ลองงานนอนอยู่ตั้งเป็น10กว่ามื้อตั้งแต่เจ้าของไปเที่ยวกันพุ่นละ
แม่นบ่
ตั้งหากได้ 3-4
อืมแต่แล้วก็
เบลเครื่องบินอ่ะ
มื้อเนี่ย
อืม
บินอ่ะ
ถามมานั่งไปเฮ็ดหยังบ่ได้เตีไปบ่ได้
ตกกระเป๋า
ลุกขึ้นก็เวียนหัวแหมเหมือนคนแพ้ท้องอ่ะ
อืมหตัวเองฮอร์โมนน่ะ วัยทองขึ้นบอมตี
ไม่ใช่
ของเจ้าของ
มดลูกอักเสบ
หมดลูกหมดลูก
อ๋
แล้วติดเชื้อ
หมดลูกหมดลูกหมดลูก
อ
ผมก็บ่ใช่ได้นอนกับ
เออมาเว้าอยู่มื้อหั่นน่ะ
เมีย
เรื่องบ่ว่าบ่ดี
มันบ่เกี่ยว
บ่เพราะว่ามดลูกเขาบ่ดีสงสารเมีย
บ่ดีมาโดนมันมีอาการมานานแล้ว
อืม
ฉันมานะสงสารเมียเอ้าก็เด็กน้อยอยู่เนาะก็ปีเดียวกับบักนกนี่นึงก็ทีหลังบักตายปีนึง
อืม
ธรรมดาว่าลูกเอ้ยต้องเบิ่งต้องแย่งกันว่า
ก็คุมจังนะคุมไปหาหมอถ้าคุมไปหาหมอถ้าเกิดได้นอนโรงพยาบาล
แม่อย่าบอกอ่ะ
ไปหมอไป
ได้นอนโรงพยาบาลแล้วใครจะเฝ้าเราล่ะใครจะอยู่เป็นเพื่อนเรา
ถูก
ถ้าคุณจะหยุดงานมันก็ไม่ใช่มันขาดรายได้
อืม เราก็ต้องตั้งหัวใจ
เจ้าของจะห่วงหน้าห่วงหลังสุขภาพสำคัญเอาก่อนห่วง
ก็ซื้อยามากินอะไรคือเรารู้ว่าตัวเองเป็นยังไงคือมันถ้ามันดีมันอันนี้อันนั้น
ไหวอยู่ อือฮึ
ก็คือกินยาแล้วก็ตอนเย็นก็เอาไปฉีดยาฆ่าเชื้อเอา
อืมโอเค
ไปของเขาสู้ไปเลย
แต่คือบ่อยากขับรถขับลาไกลๆไอ้อย่างเงี้ย
กลับมันก็ อ่า
อือฮึ นี่นะ มากุ้ง ลองกัดเบิ่งได้หัวมันๆน่ะ อันลูกกินแซ่บดิ
ว่าถ้าเป็นไข่มันแต่เอาแต่มันให้กิน
ไม่เอาไม่เอามันกุ้งนะ
อ่ะงั้นไม่เอาไม่ต้องกินมันจะกิน
ไม่เอาไม่เอาหัวกุ้งอ่ะคำหนึ่งได้พอแกยัก
อืม ไม่เจอกับมันไก่
ไม่อยู่ ถ้าเป็นไขมันยาจะบอกให้กินเลยหัวกุ้งมันกุ้งอ่ะ
เนี่ยมากุ้ง
ปึ้ง
แคลอรี่มันสูง
เขายักไว้ให้แล้ว
เอา
อือฮึ
เคยจะส่งแล้วส่งไปสามตัวไปสามตัว
ห้าตัวห้าตัว
โอ้ยยังเล่นอยู่ยายายเอ้ย หาอาบน้ำสระผมแปรงร่าง
แปลงร่างแปลงร่างไปไหนมื้อเนี้ย
หน้าตาดูไม่ได้เลยนะปากไม่แดงคิ้วไม่ดำอ่ะ
ไปไหนมื้อเนี้ย
ไปปิดห้องน้ำ
นอนอยู่บ้านเถอะวันเนี้ย
ไปปิดห้องน้ำ
นี่คำ